ข่าวการลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนั้นถือว่าเป็นข่าวสะเทือนขวัญไปทั่วโลกนะครับ แต่ว่าหนึ่งในคนที่เจ็บปวดมากที่สุดในเรื่องนี้นั้น ก็น่าจะเป็นเธอคนนี้ครับ ภรรยาของคุณชินโซอาเบะ คุณอากิเอะ อาเบะ ซึ่งเธอนั้นถือว่าเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง หรือจะเรียกว่าอินดี้ก็คงจะได้นะครับ เธอผู้นี้นั้นเคยแกล้งโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการแกล้งพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เพราะไม่อยากคุยกับทรัมป์มาแล้ว และด้วยความอินดี้ต่างๆของเธอนั้นก็เลยทำให้มีทั้งคนไม่ชอบเธอ จนบางคนอาจจะกล่าวหาว่าเธอนั้นคือสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่แย่ที่สุดของญี่ปุ่น แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นก็มีคนที่ชื่นชอบในความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนใครของเธอผู้นี้อยู่มากเช่นเดียวกันครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับ เธอนั้นก็ยังคงเป็นผู้หญิงที่คุณอาเบะรัก วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเธอผู้นี้กันครับ อากิเอะ อาเบะ รักเดียวของชินโซอาเบะ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของญี่ปุ่น ผู้มีความอินดี้ที่สุดในประวัติศาสตร์ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องของอดีตนายกชินโซอาเบะนะครับ แต่ว่าจะขอเปลี่ยน tone and mood มาพูดถึงเรื่องของภรรยาของคุณอาเบะกันบ้าง ซึ่งเธอผู้นี้นั้นไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดานะครับ แต่ว่ากันว่าเธอนั้นคืออดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของญี่ปุ่นที่ฉีกขนบธรรมเนียมประเพณีของการเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันมาเลยครับ เพราะปกติในสังคมญี่ปุ่นแล้วภรรยานั้นจะต้องเป็นช้างเท้าหลังที่ไม่มีปากไม่มีเสียง เป็นแม่บ้านไปวันๆยืนอยู่เบื้องหลังของสามีเท่านั้น แต่ว่าเธอผู้นี้นั้นกลับเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของเธอผู้นี้กันครับ คุณอากิเอะ อาเบะหรือว่าชื่อเดิมว่าอากิเอะ มิซึซากินะครับ เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 1962 ปัจจุบันก็อายุ 60 ปีนะครับ นับดูแล้วก็อ่อนกว่าคุณชินโซอาเบะประมาณ 7 ปีเนาะ เธอนั้นเติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแวดวงทางการเมืองโดยตรง แต่ก็ถือเป็นลูกคุณหนูที่มีฐานะดีนะครับ เติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อนั้นเป็นประธานบริษัทธุรกิจขนมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างโมรินางะ ใครเคยดูโฆษณาญี่ปุ่นนั้นจะต้องเคยได้ยินเสียงนี้แน่นอนนะครับ เธอนั้นก็ได้รับการศึกษามาอย่างดีจากโรงเรียนหญิงล้วนเอกชนในโตเกียว แต่ว่าพอเธอเรียนจบแล้วเธอก็ไม่ได้ทำงานในบริษัทของครอบครัวนะครับ แต่ว่ากลับไปทำงานในบริษัทโฆษณาชื่อดังหลังจากที่เธอเรียนจบครับ โดยความรักของเธอกับคุณชินโซอาเบะนั้นก็เกิดขึ้นตามขนบธรรมเนียมดั้งเดิมของญี่ปุ่นนั่นก็คือการดูตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าคุณชินโซอาเบะนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่มีความเป็นนักการเมืองอย่างเข้มข้นทำให้เขาแทบไม่ได้มีชีวิตรักเหมือนกับคนอื่นทั่วไปครับ ไม่เคยมีความรักแบบจริงจังมาก่อน จนพอคุณชินโซอาเบะนั้นมาถึงวัยที่ควรจะแต่งงานได้แล้วนะครับ คุณแม่ของคุณชินโซอาเบะนั้นก็จัดการดูตัวขึ้นเพื่อให้คุณอาเบะนั้นได้พบกับผู้หญิงที่มีฐานะดีทัดเทียมกัน และจะมาคอยช่วยผลักดันให้คุณอาเบะนั้นมีความก้าวหน้าทางการเมืองมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งชื่อของคุณอากิเอะนั้นก็ถูกคัดเลือกขึ้นมาจากการแนะนำของบุคคลในแวดวงการเมืองด้วยกันนั่นแหละ ด้วยความที่เธอเป็นสาวโสดโปรไฟล์ดีมากๆ หน้าตาดีฐานะดี นั่นก็น่าจะทำให้อาชีพของชินโซอาเบะคนนี้นั้นก้าวหน้าขึ้นไปในเส้นทางการเมืองได้แน่ๆครับ ในขณะที่คุณชินโซอาเบะตอนนั้นแม้จะยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าก็เป็นหนุ่มโสดโปรไฟล์ดีนะครับ อนาคตไกลมีชื่ออยู่ในแวดวงทางการเมืองแล้ว ซึ่งหลังจากพิธีการดูตัวนั้นทั้งคู่ก็ใช้เวลาในการคบหากันต่อ แล้วก็ตกลงแต่งงานกันในที่สุดครับ เมื่อปี 1987 ซึ่งมันก็ดูเหมือนวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นยุคนั้นน่ะที่หนุ่มสาว2คนจากตระกูลดีทั้งคู่ได้มารู้จักผ่านการดูตัวนะครับสุดท้ายก็แต่งงานกันผู้หญิงนั้นก็น่าจะมีหน้าที่เป็นช้างเท้าหลังทำงานบ้านทำอาหารอะไรไปนะครับส่วนสามีนั้นก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปว่ากันว่าความก้าวหน้าของสามีนั้นก็คือความสำเร็จของภรรยาที่สามารถจะเอาไปโม้กับเพื่อนบ้านได้ว่าโอ๊ยสามีของฉันมีตำแหน่งใหญ่โตอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับจนมันมีคำกล่าวว่าผู้หญิงนั้นควรจะทำตัวเป็นเหมือนกับใช้เท้ารองจานซาชิมิคือคุณนั้นจะไม่มีทางโดดเด่นไปกว่าซาชิมิบนจานได้แต่จะต้องเป็นส่วนประกอบบนจานที่ทำให้ซาชิมินั้นอร่อยยิ่งขึ้นแม้จะไม่มีใครเห็นความสำคัญของมันก็ตามฟังแล้วเจ็บปวดยังไงชอบกลนะครับแต่สำหรับคุณอากิเอะแล้วเธอไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับเธอไม่ได้แต่งงานมาเพื่อจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนแบบเต็มเวลาแต่ว่าเธอนั้นหลังจากแต่งงานไม่นานนะครับเธอกลับไปทำงานเป็นดีเจที่สถานีวิทยุท้องถิ่นไปซะอย่างนั้นโดยมีชื่อในวงการว่าดีเจอักกี้บุคลิกส่วนตัวของคุณอากิเอะแล้วเธอไม่ได้เป็นกุลสตรีที่เรียบร้อยดังภาพพับไว้อย่างที่หลายๆคนอยากให้เป็นครับแต่ว่าเธอนั้นเป็นสาวเฮฮาปาร์ตี้พูดเก่งคุยเก่งเข้ากับคนนู้นคนนี้ได้ดีนะครับชอบออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านเป็นประจำและที่สำคัญคือดื่มเหล้าเก่งมากเธอนั้นยังเป็นติ่งละครเกาหลีต่างหากนะครับในขณะที่สามีของเธออย่างคุณชินโซอาเบะนั้นถือว่าเป็นคนเงียบๆขรึมๆแล้วก็ไม่กินเหล้านะครับเพราะว่ามีปัญหาด้านสุขภาพเนาะคุณอาเบะนั้นไม่ชอบปาร์ตี้แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่องตามสไตล์ของตระกูลอาเบะที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมเป็นขวาจัดนะครับเรียกว่าดูยังไงแล้วทั้งคู่ก็ดูมีความตรงข้ามกันอยู่มากอะแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะครับแต่แม้บุคลิกของทั้งสองคนนั้นจะตรงข้ามกันทุกอย่างดูแล้วไม่มีอะไรเหมือนกันขนาดนี้แต่ว่าคุณอากิเอะนั้นก็กลับเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของคุณอาเบะได้อย่างลงตัวครับเธอนั้นช่วยสามีหาเสียงด้วยวาทศิลป์แล้วก็การพูดจาแบบเป็นกันเองของเธอทำให้เธอนั้นสามารถเข้าร่วมแล้วก็สังสรรค์กับบุคคลสำคัญต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับแถมการดื่มเหล้าเก่งของเธอนั้นยังช่วยในเรื่องนี้อีกด้วยครับเธอได้ดื่มเหล้าแทนสามีอีกต่างหากว่ากันว่าเธอนั้นชอบเหล้ามากถึงขนาดเปิดร้านเหล้าของตัวเองเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องปิดไปหลังจากนั้นเพราะว่ากลัวจะไปกระทบกับภาพลักษณ์ของสามีและสุดท้ายด้วยความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ของเธอนะครับคุณชินโซอาเบะนั้นก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีสำเร็จในครั้งแรกนะครับซึ่งในตอนนั้นคุณอาเบะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดและคุณอากิเอะเองก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่อายุน้อยที่สุดด้วยเช่นกันครับและแน่นอนว่าด้วยบุคลิกที่ไม่เหมือนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของญี่ปุ่นที่เคยมีมาก่อนเลยเนี่ยก็เลยทำให้เธอนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างแรงครับโดยเฉพาะกับแฟนคลับของคุณชินโซอาเบะด้วยภาพลักษณ์ความเป็นอนุรักษ์นิยมที่มันสืบต่อกันมาหลายต่อหลายรุ่นนะครับทำให้เธอนั้นถูกคนมองว่าเฮ้ยเธอไม่เหมาะสมอ่ะไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้หลายคนนั้นอาจจะปรามาสไว้เลยครับว่าอีกเดี๋ยวทั้งคู่จะต้องหย่ากันอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่นั้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลยซึ่งการเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกของคุณอาเบะนั้นก็ต้องยุติลงในระยะเวลาเพียง1ปีนะครับด้วยปัญหาด้านสุขภาพในครั้งแรกนั้นจะเรียกว่าเขาล้มเหลวในการเป็นนายกรัฐมนตรีก็คงจะได้นะครับแต่อย่างที่ผมได้เล่าไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าสุดท้ายคุณอาเบะก็ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งในปี 2012 แล้วก็ยิงยาวมาจนถึงปี 2020 เลยนะครับกลายเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นที่ดำรงตำแหน่งมาอย่างยาวนานที่สุดทันที และการกลับมาของคุณชินโซอาเบะในครั้งนี้หลายคนรู้สึกว่าเขากลับมาด้วยความที่เปลี่ยนไปจากครั้งก่อนมากครับคุณชินโซอาเบะนั้นกลายเป็นผู้นำที่มีความเด็ดขาดมากขึ้น จากผู้ชายที่ดูเหมือนไม่กล้าจะทำอะไร ไม่กล้าตัดสินใจไม่มีความเป็นผู้นำเท่าไหร่ ว่ากันว่านั่นก็มาจากการสนับสนุนของภรรยาอย่างคุณอากิเอะนั่นเองครับซึ่งการกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้คุณอากิเอะเองก็ยังคงตกเป็นเป้าโจมตีจากฝ่ายที่ไม่ชอบเช่นเคยนะครับแต่ว่าคุณอากิเอะเองก็ไม่สนใจที่จะปรับภาพลักษณ์ของเธอให้มันกลายเป็นเหมือนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างที่หลายๆคนคาดหวังกันไว้เธอยังคงเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจนครับแถมสิ่งที่หลายคนงุนงงก็คือเธอนั้นได้ออกมาพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่มันดูจะขัดกับนโยบายแบบอนุรักษ์นิยมของสามีจนถูกขนานนามว่าเป็นฝ่ายค้านภายในบ้านเลยนะครับคือผัวจะออกอะไรมาอากิเอะนั้นจะคอยค้านทันทีประกอบกับการที่เธอนั้นอาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยทำให้มีลูกไม่ได้ก็เลยทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่มีทายาทครับแน่นอนว่าฝั่งสนับสนุนหลายๆคนนั้นก็คาดหวังที่จะได้เห็นทายาทของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเนาะพอเธอนั้นไม่สามารถมีลูกได้ก็เลยยิ่งตกเป็นเป้าโจมตีมากขึ้นนั่นเองแต่ว่าคุณอากิเอะก็ไม่ได้สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นครับเธอยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมในแบบของเธอเธอได้ออกมาประกาศตัวแสดงตัวว่าต่อต้านการใช้พลังงานนิวเคลียร์เธอออกมาสนับสนุนนโยบายเสรีกัญชาเธอนั้นชอบการปลูกข้าวทำนาจนมีภาพของเธอนั้นไปปลูกข้าวทำนาบ่อยๆรวมถึงการที่เธอนั้นไปเดินขบวนร่วมกับกลุ่มความหลากหลายทางเพศอย่างเปิดเผยนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็ไม่ถูกอกถูกใจฝั่งอนุรักษ์นิยมตามเคยครับโดยเฉพาะเรื่องราวของความหลากหลายทางเพศเนี่ยฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ยังคงต่อต้านในเรื่องนี้เนาะและเธอนั้นก็เคยได้สร้างวีรกรรมในการแกล้งโดนัลด์ทรัมป์ครับตอนงานประชุม G20 ซึ่งเธอนั้นนั่งข้างโดนัลด์ทรัมป์เป็นเวลาเกือบ2ชั่วโมงครับแต่ว่าเธอกลับแกล้งพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วก็ไม่พูดอะไรกับทรัมป์เลยตลอดเวลา2ชั่วโมงนั้นครับจนทรัมป์ออกมาพูดกับนักข่าวหลังจากนั้นว่าเฮ้ยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของญี่ปุ่นคนนี้เธอน่ารักนะแต่ว่าเธอไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยแม้แต่น้อยแม้แต่คำว่าฮัลโหลเนี่ยเธอยังพูดไม่ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งจริงแล้วคุณอากิเอะนั้นเธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องมากๆพูดในที่ประชุมเป็นภาษาอังกฤษเคยไปประชุมงานต่างๆเป็นภาษาอังกฤษโอ้โหภาษาอังกฤษคล่องไฟลุกเลยครับ
Has given birth to a great number of poems and songs.
ดูเหมือนว่าการที่เธอจะไม่ยอมพูดกับทรัมป์ในวันนั้นน่าจะเป็นการแกล้งโดนัลด์ทรัมป์เพราะไม่อยากจะคุยกับประธานาธิบดีปากเสียคนนี้ซะมากกว่านะครับปรากฏว่าเรื่องนี้นั้นมันกลับไปถูกอกถูกใจนักข่าวของฝั่งอเมริกาเป็นอย่างมากครับว่าเป็นยังไงล่ะอีทรัมป์แกโดนแกล้งเข้าบ้างแล้วเห็นไหมล่ะว่ามีคนที่ไม่อยากคุยกับแกมากแค่ไหนซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี้ยแม้เธอจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นมากแค่ไหนแต่ว่าก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เธอในทางเสียหายๆเลยแถมยังคอยปกป้องเธออย่างเต็มที่อีกต่างหากคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาคือคุณชินโซอาเบะผู้นี้นี่เองคุณอาเบะไม่เคยมีข่าวลือเรื่องการชู้สาวนะครับมีแต่ข่าวหวานๆกับภรรยาในออกมาตลอดนะครับคุณอาเบะบอกว่าตัวเขานั้นได้รับความกล้าหาญแล้วก็ได้รับพลังงานบวกจากภรรยาคนนี้เสมอคุณอากิเอะนั้นคือกำลังใจที่ดีที่สุดของเขานะครับทำให้เราจะเห็นภาพทั้งคู่มีกิจกรรมหลายอย่างร่วมกันเสมอครับไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟดำน้ำกินข้าวปลูกป่าอะไรก็ตามเราจะเห็นคุณอากิเอะนั้นโพสต์ภาพของสามีในอิริยาบถต่างๆออกมาใน IG เสมอซึ่งมันจะไม่ได้เป็นภาพที่แบบเป็นทางการทำหน้าขึงขังจริงจังภาพที่คุณอากิเอะลงมันจะเป็นภาพหลุดๆบ้างภาพเผลอๆบ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็แน่นอนแหละว่าอาจจะถูกบ่นว่าการลงภาพแบบนี้ของสามีที่เป็นผู้นำประเทศอะลงภาพหลุดๆเวอร์ๆแบบเนี้ยมันเป็นการไม่รักษาภาพพจน์ของสามีเลยนะแต่สำหรับเธอแล้วก็คุณชินโซอาเบะนั้นภาพเหล่านี้นั้นคือความรักของทั้งคู่ที่มีให้กันครับและแม้ทั้งคู่นั้นอาจจะเคยมีดราม่าอยู่บ้างอย่างเรื่องการทุจริตโมริโทโมะกาคุเอ็นนะครับแต่ว่าคุณชินโซอาเบะนั้นก็ออกมาปกป้องภรรยาอยู่เสมอ ก็เรียกว่าถึงแม้เธอนั้นจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร อาจจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเธอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอนั้นก็เป็นตัวของตัวเองจนถึงที่สุดนะครับและความรักที่คุณชินโซอาเบะมีให้เธอนั้นก็เป็นของจริง หลังจากที่คุณชินโซอาเบะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว เราก็จะได้เห็นภาพพจน์ของคุณอาเบะที่กลายเป็นบุคลิกแบบสบายๆยิ้มเก่ง แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นนะครับเราจะได้เห็นภาพของคุณอาเบะที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆกับภรรยาอยู่เป็นประจำรอยยิ้มที่กว้างขึ้นของคุณอาเบะหลังจากลงจากตำแหน่งนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นได้ใช้เวลาอยู่กับภรรยาผู้นี้นั่นเองครับซึ่งก็น่าเสียดายที่เราจะไม่มีวันได้เห็นภาพเหล่านี้อีกแล้วเนาะหลังจากที่คุณอาเบะต้องจากไปนะครับซึ่งในวันที่เกิดเหตุเศร้าขึ้นนั้น คุณอากิเอะเล่าว่าโลกมันเหมือนหยุดนิ่งไปเลย แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเธอไม่ได้ตีโพยตีพายหรือว่าโวยวายร้องไห้ออกมาในทันทีตอนนั้น แต่ว่าเธอพยายามจะทำตัวให้สงบ เพราะว่าลึกๆในใจเธอยังไม่เชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับเธอได้รีบเดินทางไปยังโรงพยาบาลทันที และในตอนที่เธอนั้นได้รับการยืนยันการเสียชีวิตของสามีของเธอ เธอบอกว่าในตอนนั้นอะสมองมันไม่รับรู้อะไรเลยครับ มันเหมือนกับว่าเธอยังคงอยู่ในความฝันน่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไหมว่านี่มันเป็นเพียงแค่ความฝัน มันเป็นแค่ฝันร้ายใช่ไหม ถ้าเกิดเธอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมา คุณอาเบะนั้นจะได้ตื่นมาดื่มน้ำผักที่เธอนั้นเคยทำให้เขาทุกเช้าอยู่ไหม เราได้เห็นภาพของเธอที่นั่งร้องไห้อยู่ในรถที่นำร่างของคุณชินโซอาเบะสามีของเธอนั้นวิ่งไปรอบเมืองเพื่อการไว้อาลัย และเราก็ได้เห็นถึงภาพความหัวใจสลายของผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นตัวของตัวเองคนนี้ครับ แม้พวกเขาทั้งคู่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ภรรยาประเภทไหนเนี่ยจะมาคัดค้านทุกอย่างที่สามีทำแต่ว่าเราก็ได้เห็นแล้วว่าความรักของทั้งคู่นั้นก็เป็นของจริงครับ เพราะว่ายังไงก็ตามครับความรักบนโลกใบนี้นั้นมันมีหลากหลายรูปแบบ ความรักของบางคู่นั้นอาจจะเกิดจากความที่เป็นคนแบบเดียวกันชอบอะไรเหมือนกัน แต่สำหรับบางคู่แล้วความรักนั้นอาจจะเกิดจากความแตกต่างที่มาเติมเต็มเข้าคู่กันอย่างสมบูรณ์แบบก็เป็นได้นะครับ ดังคู่นี้ความร่าเริงแจ่มใสความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนใครของคุณอาเกะนั้น ก็ได้เติมเต็มให้ผู้ชายคนหนึ่งที่เติบโตมาในครอบครัวของนักการเมืองอนุรักษ์นิยมที่เข้มข้น และก็เข้มงวดมากๆอย่างคุณอาเบะนั้นได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แม้ทั้งคู่นั้นอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันหลาย ๆ เรื่องจนหลายคนมองว่าเธอไม่สนับสนุนสามี แต่ว่าสำหรับเธอแล้วอ่ะเธอมองว่ามันน่าจะดีกว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่คอยตักเตือนถึงสิ่งต่าง ๆ ด้วยความจริงใจ ตักเตือนด้วยเหตุผลและด้วยความรักไม่ใช่ด้วยผลประโยชน์ทางการเมือง เหมือนถ้าคุณเป็นนายกและโดนฝ่ายค้านต่อต้านเงี้ยคุณก็อาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปไม่สนใจมันเพราะคิดว่าเฮ้ยมันออกมาจากปากของฝ่ายค้านมันออกมาจากปากของศัตรูไอ้พวกนี้มันจ้องจะจับผิดเราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสิ่งนั้นมันออกมาจากปากของคนที่เขารักคอยเตือนเขาอยู่เสมอ นั่นต่างหากนะครับที่จะทำให้เขานั้นรับฟังมากขึ้น และแม้คุณชินโซอาเบะนั้นอาจจะไม่ได้ทำการแก้ไขนโยบายตามเมียทันที แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็จะนำไปสู่การพัฒนานโยบายที่ดีขึ้นนะครับเป็นการผสมผสานของความเป็นอนุรักษ์นิยมของคุณชินโซอาเบะแล้วก็ความเป็นหัวสมัยใหม่ของคุณอากิเอะเข้าด้วยกัน ดังนั้นน่าจะบอกว่า การที่คุณชินโซอาเบะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกจดจำและเป็นที่รักของผู้คนได้แบบนี้นั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาคอยสนับสนุนเขาอย่างคุณอากิเอะนั้นก็เป็นได้ครับ แม้เธอจะไม่ได้เป็นภรรยาที่คอยยืนอยู่เป็นเงาอยู่ด้านหลังสามีเหมือนกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่ใครๆได้คาดหวังไว้ แต่เธอผู้นี้นั้นจะคอยยืนอยู่ข้างๆในระนาบเดียวกันกับสามีของเธอ เพื่อคอยกุมมือแล้วก็สนับสนุนเขาในแบบของเธอนั่นเองครับ และในวันนี้ที่ไม่มีผู้ชายที่ชื่อชินโซอาเบะอยู่แล้วนะครับแม้มันจะยากที่จะทำใจได้นะครับแต่ว่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณอากิเอะจงเข้มแข็งแล้วก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองที่สดใสร่าเริง แล้วก็มีรอยยิ้มได้อีกครั้ง แม้จะเป็นวันที่เธอนั้นต้องเดินต่อไปเพียงลำพังก็ตามครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของเธอนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดถึงอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดแจ้งเตือนตรึดกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้เพลงซาโยนาระของน้องเห็ดซากุระโกะโอฮาระนั้น ได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันยืนมองท้องฟ้าในโตเกียวอยู่เพียงลำพัง มีแต่แผ่นหลังของผู้คนที่ดูเร่งรีบ ถึงแม้ว่าหน้าที่แห่งนี้จะไม่มีใครรู้จักฉันสักคน แต่ว่านะ ฉันก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้ ลาก่อน แต่ว่าฉันจะไม่ลืมเธอหรอกนะ ว่าฉันนั้นเคยรักเธอมากที่สุดในโลกใบนี้ ฉันนั้นจะไม่ร้องไห้แล้วล่ะ ฉันจะไม่หันหลังกลับไปอีกแล้ว ฉันจะใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ต่อไป ฉันจะมีชีวิตต่อไปสำหรับวันนี้ บาย
さよならさよなら笑顔で。